สวัสดีครับ เรามาดูกันว่า อาทิตย์ที่ 8 ไปจนถึงวันเสาร์ที่ 14 เดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง ในสัปดาห์นี้ เราก็คงอยากทำอะไรให้มันดีขึ้น ยกระดับของงานของกิจการต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นอยู่ ให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราคงต้องใช้พลังอำนาจในการบริหารจัดการเข้าไปดูแลสะสางงานต่างๆที่ยังค้างหรือส่วนไหนที่ยังไม่เรียบร้อย จัดการทำให้เรียบร้อยทำให้สมบูรณ์ ที่สำคัญก็คือเราจะต้องมี การวางแผนกลยุทธ์ให้ดี มีเป้าหมายที่ชัดเจน การงานต่างๆภารกิจต่างๆก็จะสามารถ ลุล่วงไปได้อย่างดี ลดการผิดพลาดให้มากที่สุด ถ้าเรามีการจัดการได้ดังนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายวางแผนไว้ให้ดี เข้าไปควบคุมจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน แน่นอนผลสัมฤทธิ์ออกมา ก็จะเป็นสิ่งที่ ชื่นใจ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการปรารถนาอยากให้เป็น จะได้เป็นความสุขเป็นความ สมหวัง เป็นรางวัลที่เราเหน็ดเหนื่อยทำการวางแผนทำการควบคุมจัดการบริหารงานต่างๆมาทั้งสัปดาห์ ปัญหาไม่ว่าจะใหญ่จะเล็ก ทุกอย่างล้วนแต่มีทางออกทั้งสิ้น ในสัปดาห์นี้ก็คงเป็นสัปดาห์ที่ ดีสัปดาห์หนึ่งในการบริหารจัดการเคลียร์งานต่างๆให้เรียบร้อย ยกระดับของงานให้ดีขึ้น ทุกอย่างจะเป็นไปได้ตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้วางแผนกลยุทธ์ให้ดีดำเนินการให้ดีสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ออกมา ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้ชื่นใจกัน ขอให้โชคดีมีชัยแข็งแรงร่ำรวยทุกๆคนนะครับ